เหน่งตนคนกล้าทำสวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะพามาชมนะฮะต้นยางนะฮะ ที่อายุนะฮะ ถือว่า โอ้โหแก่แล้วครับ ต้นยางแก่มากๆนะฮะอายุของเขาเนี่ยหกสิบนะฮะ หกสิบปีแล้วนะครับผมนะฮะก็กรีดนะฮะ กรีดกันไปเรื่อยๆครับผม นะฮะก็ดูแลรักษาบำรุงนะฮะโดยใช้นะฮะอินทรีย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็เคมีนะฮะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ฉีดพ่นหน้ายางครับผมนะฮะ กรีดสองหน้านะครับผมหน้าเดียวบ้างสองหน้าหน้านะฮะก็กรีดกันไปนะครับผม นะพาเพื่อนมาชมนะฮะว่า โอ้โหนะฮะ ชีวิตของคนกรีดยางครับผมนะฮะ นี่น้ำยางก็มีบ่ากันบ้างครับ <laughs> น้ำยางก็มีบ่าไหลนะฮะ นี่ต้นยางเก่านะครับผมต้นยางเก่านะฮะ ต้นยางเก่านะฮะ กรีดกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งว่า ไม่เราก็ต้นยางก็ตายกันไปข้างนะฮะ ดีกว่าโค่นใหม่นะครับผม ถ้าโค่นใหม่นะฮะก็โอ้กว่าจะกรีดได้นะฮะหกเจ็ดปีนะฮะก็เสียดายนะครับผม ยางราคานี้นะฮะก็ ถามว่าโค่นได้ไหมโค่นได้ครับนะฮะเพราะราคามันถูกนะฮะแต่โค่นไปนะฮะ แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวก็หมดเงินนะฮะที่เราโค่นไปนะฮะ เพราะว่าเราได้จากต้นยางฮะ ตลอดนะฮะทุกๆวันนะฮะแต่เราโค่นไปเราได้เราได้ครั้งเดียวแต่ได้เงินก้อน ใช้เงินก้อนแป๊บเดียวก็หมดแล้วสมัยนี้นะฮะค่าเงินบาทมันแพงครับ สู้ดีนะฮะเรากรีดเงินไปนะฮะดูแลบำรุงรักษานะฮะ ถ้าถ้าน้ำยางออกดีนะฮะมันก็มีกำลังใจกรีดนะฮะ ถูกไหมครับถ้าน้ำยางออกดีนะแล้วก็มีน้ำยางมี กำลังใจเพื่อกรีดยางนะฮะ น้ำยางออกไม่ดีนะฮะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้อนะครับผม ไม่อยากกรีดนะฮะแต่น้ำยางออกดีอย่างนี้แล้วก็โอ้โห กรีดไปเรื่อยๆครับ นะฮะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะต้นยางนะฮะ อายุนะฮะหกสิบปีขึ้นไปนะฮะหกสิบปีขึ้นไปนะฮะ ก็กรีดนะฮะ อ่า หลังฝนตกนะครับผม หลังฝนตกนะฮะ อืม เห็นไหมครับ หาเดินไปเรื่อยนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ทางไงนะฮะเพื่อนๆนะฮะ อยากรู้ข้อมูลนะฮะ การดูแลรักษาต้นยางฮะก็สอบถามได้นะฮะหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะอย่าลืมนะฮะเพื่อนๆนะฮะ กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้เหน่งตนคนกล้าทำครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ